คุณผู้ชมครับส่วนความคืบหน้าทางคดีวันนี้ที่สถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งเนี่ยจริงๆวันนี้ต้องมีการนัดผู้ต้องหา3คนก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในชุดสาธิตทั้งหมด3คน
ครับ
มาเจอที่สน.นางเลิ้งเพื่อที่จะมีการนำไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะครับเป็นการฝากขังผลัดแรกแต่ว่าพอเวลาสัก9โมงเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าพนักงานสอบสวนได้รับสายจากทั้ง3รายบอกว่าให้ไปเจอที่ศาลอาญารัชดาแทนนะครับเบื้องต้นตำรวจบอกว่ามีการแจ้ง3ข้อหาแก่เจ้าหน้าที่ชุดสาธิตทั้ง3นายนายณภัทรลอยเมฆนายชาติและก็นายอรรถพลนะครับ2ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส2ข้อหาตำรวจบอกว่าเบื้องต้นตั้ง2ข้อหานี้ก่อนนะครับยังไม่เข้าข่ายความผิดอื่นซึ่งในช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยได้มีการนัดไปแล้วที่ศาลอาญารัชดานะครับตำรวจก็ไม่ได้มีการคัดค้านการประกันตัวส่วนในเรื่องของคดีที่มีการตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัยเป็นอย่างมากเกี่ยวกับถังดับเพลิงที่เกิดเหตุตำรวจบอกว่าตอนนี้มีการส่งชุดสอบสวนไปสอบปากคำโรงงานที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายเครื่องอัดแก๊สแรงดันสูงที่เจ้าหน้าที่นำถังดับเพลิงไปเติมแล้วเดี๋ยวต้องรอสอบต่อนะครับส่วนรายละเอียดว่ามีการเติมเท่าไหร่เป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่เดี๋ยวต้องรอพิจารณาว่าจะเข้าข่ายข้อหาอะไรแล้วก็รอประชุมกับทีมสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนี้อยู่ระหว่างการรอผลพิสูจน์หลักฐานจากกองพิสูจน์หลักฐานที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ครับ
แล้วก็มีการจะประสานเจ้าหน้าที่มอก.เพิ่มเติมด้วยว่าถังดับเพลิงที่เกิดเหตุได้มาตรฐานหรือไม่
นี่แหละฮะถังดับเพลิงชนิดคาร์บอนไดออกไซด์อัดไป
ครับ
800 psi แรงอัดมหาศาลนะฮะพอมันระเบิดปุ๊บมันก็ฉีกถังนะแล้วเศษซากของถังเนี่ยก็ไปปักใส่ร่างของน้อง
ครับ
จนเสียชีวิตโอ้โห คืองงอ่ะงงนะหลายๆคนก็งงแต่ตอนนี้รอตำรวจตรวจสอบอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวาล์ว
ใช่ครับ
safety นะเรื่องของการอัดไอตัวแก๊สมากเกินไปหรือไม่การไปที่วางในที่ที่มีแดดร้อนๆจัดๆเนี่ยมันจะทำให้เป็นการเร่งปฏิกิริยาบางอย่างอีกหรือไม่นะแต่จริงๆแล้วมาตรฐานของถังพวกนี้มันวางตากแดดได้ใช่ไหมเห็นทั่วไปเลยมันก็จะไม่มีปัญหา
ครับ ใช่ครับ ปกติมันก็ไม่ได้ไว้ในร่มตลอดหรอก
ใช่ฮะมันจะต้องเกิดจากอะไรแต่เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาประมาทกับปภ.ทั้ง3นายนะครับ
ครับ